You have defeated an enemy. You have defeated Ultimate. Onslaught.
สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ก็ อาร์ โอ วี นะทุกคน เทลอนาถนะ จะอนาถได้ยังไงนะมาดูกัน ก็ช่วยแวตตีป้อมมันนะ ทีมผมไม่มี support นะ มีผมกับแวนนะที่เป็น carry เออ ดูดิ ถอยก่อน เดี๋ยวรอคลิปมาก่อน เพราะว่าฝั่งนู้นแบบ ไม่ค่อยมีเลน ไม่ค่อยมีใครมาเลน carry นะทุกคน ไม่รู้ทำไมนะ อืม เดี๋ยวมากะมากังก้าอยู่เลนกลางนะทุกคน ไปฮะออกขี้ใหญ่ ดาบขี้ แต่บางคนอาจจะออกอย่างอื่นนะ อย่างพวกอะไรอะ ไม่เรียกไม่ถูกอะ อืม อะไรอะเนี่ย ทา ทาจิ แย่งบัฟ ใครแย่งเอง ไม่รู้อะอาเรนเหรอ หรือใครอะ เอาป้อมก่อน ดูดิ คิกซี่ยังไม่กล้าออกมา คิกซี่ปกติเวลาตีพวก carry มันจะแรงนะเว้ย แต่ทำไมเขาไม่ออกมาก็ไม่รู้กลัวตายอ่ะ ผมก็ยังไม่เวลสี่ไง ยังไม่มี stun แต่แวนมันมี stun แต่แวนก็เวลสี่แล้วเรียบร้อยอะ คิกซี่สวย <laughs> โดนเพื่อน สวยตรงไหนอะ อยู่ที่นี่น่าจะไม่ได้ kill ละดูจากทรง ก็มันหนีเข้าป้อมกันนะนะ แวนน่าจะตาย เฮ้ยไม่ตายว่ะ เช็คก่อน ไม่มีนะ ไม่มี ถ้ามีมันจะขึ้นเป็นตัวอักษรสีขาวนะ คิวเลนมาว่ะ คิวเลนอยู่ในพุ่มนะ ถ้าใครเห็น น่าจะเห็นแหละ อืม นี่ก็ตีไปก่อนนะ ถ้ายินเสียงเครื่องบินหรืออะไรก็ขอโทษนะทุกคน เพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้สนามบิน สนามบินสุวรรณภูมิ ไปฮะ จังหวะนี้ก็ไปนี่ก่อน เลนกลางนะ อืม เห็นมากังก้าในแมปนะ คิกซี่ไปเจอแวน แต่น่าจะไหวอยู่แหละ สวยเพื่อน สตาร์ทสวย ไม่ได้ค่ะ ดีมาก สุดยอดเพื่อน เหมือนมีโอเมนอยู่บนกับทัจิ คิกซี่ คิกซี่อยู่ล่างกับแวนนะทุกคน พยายามดู map ไว้นะ เวลาเล่นเกม พวกเกม MOBA หรืออะไรแบบเนี้ย เกมพวก วันพีซก็ต้องดู map ถูกป่าวว่ารู้ว่าใครอยู่ตรงไหน อ่า ถูกไหม เออ คิกซี่มันไม่ออกมาสักทีว่ะ จะไอ้นี่ slow เออ ไอเทวนาถก็มีโจมตีเวทนะทุกคน เห็นปะ damage สีม่วงๆอ่ะ นี่ผมไม่เคย เล่นเทวนาถออกเวทนะ ยังไม่เคยเล่นนะ แต่อยากเล่นอยู่เหมือนกัน ใครมีก็ลองไปเล่นดูนะ อย่าหาทำแล้วกัน แต่ถ้าจะลองก็ตามสบายอะ ไม่ขัดอยู่แล้ว เนี่ย โอ้ยแวนเอ้ยถอยก่อน อยู่กับแวนไม่ได้ฆ่าหรอก คิกซี่มันไม่ออกมานะ อืม แล้วเราก็ไม่มีพวกแก๊กอะไรแบบนี้ด้วย ไม่มี support ดึงออกมา แล้วก็รอมาไปก่อน น่าจะต้องไปเลนอื่นแล้ว เพราะว่าซี่ไม่ออก ผมก็ฆ่าไม่ได้ เกมว่าสี่นาทีแล้วยังไม่ได้สักศพ เรานะยังไม่ได้สักศพ อืม มาแล้วคิกซี่มาคิกซี่มาถอยก่อน เดี๋ยวรอ โอ้แม่งออกมาก่อน จะเช็คพุ่มสักหน่อย อืม ออกมาก่อน ถ้ามันไม่ออกมาน่าจะโดนนะ ไปฮะจังหวะนี้ก็ขึ้นเลน บนไม่ใช่บนเลนไอ้นี่เลนกลาง เห็นมากังก้าใน map นะอาเลนฝั่งทาจิหรืออาเลนวะ ทาจิทาจิเออฮาจิกับคิกซี่ลุม สุดยอดเพื่อนเก็บเพื่อนเก็บสองเก็บมากังก้ากับ โอเมนไปได้นะ แล้วก็มาเอาป้อมให้เพื่อนนะ เป็น carry ต้องเอาป้อมนะทุกคนเออ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละ เวลาเราเล่น rank สูงๆแล้วเล่น carry อ่ะ แล้วเวลาเราไม่เอาป้อมอ่ะ เออเข้าใจป่ะทุกคน เพื่อนในทีมก็จะเม้นด่าเราว่า carry ไม่เอาป้อมเลยวะ ก็เคยเจอนะสมัยก่อนตอนแรกๆอ่ะ ตอนแรกๆ เจอเล่นกับบอทแบบเนี้ย ผมไปฟาร์มถูกปะ รัดเพื่อนสุดยอด ผมไปฟาร์ม ฟาร์มเสร็จแล้วแบบเรียกว่าอะไร มันเก่งแบบนี้ ตาต่อไปผมเจอคนที่เล่นป่า เหมือนเขา re-rank มาแบบเนี้ย เขาก็บอกว่าเรียกว่าอะไร แบบมาแย่งฟาร์มเพื่ออะไรประมาณเนี้ย เคยเจอปะคือตอนนั้นผมรู้เลยเลยว่า ทำไมมันเล่นกันแบบนี้มันด่ากันแบบนี้ ตอนนั้นผมเคยลบเกม อาร์ วี ทิ้งไปอยู่ แล้วก็สุดท้ายผมก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง อืม โอเค มาจังหวะนี้ก็เดี๋ยวแย่ง buff red ไปก่อน เพราะว่าอีกฝั่งมีป่าปะวะ น่าจะมีแหละ ไม่ใช่เทล เดี๋ยวเทลก็น่าจะตายอะโดนลุม แต่เทลยังไม่รู้นะว่ามีผมอยู่ในพุ่ม รู้ละไปอะ ตายเรียบร้อย อาเลนฆ่าไปสุดยอดเพื่อน เราน่าจะได้ป้อมนี้นะ ถ้าไม่มีใครมาแบบ อ่า อันนั้นอะมาขัด เนี่ยผมบอกเลยนะถ้า เราเวลเยอะนิดนึง แล้วก็มีรถถังรถเดียวอะไอคลิปอะ เราเอาป้อมได้นะเว้ย ถ้าเป็น carry นะ carry เฉพาะ carry แต่เป็นตัวอื่นนี่ผมไม่รู้นะ เห็นโอเมนไหมทุกคน มันจะหนีนะผม เรียบร้อยโอเมนแตก สุดยอดเพื่อนไปเรามาลัดเพื่อนนะ ว่าอยู่กับแวนไม่ได้ฆ่าแน่นอนนะคิกซี่มันอยู่แต่ในป้อมนะ แทนคิกซี่มันจะไปเล่นเลนกลางอีกถูกป่ะ คิกซี่อ่ะ เห็นป่ะคิกซี่มันแรงนะฆ่า ไอ้นี่ได้เดอะแวนมันแรงคิกซี่เป็น mage ต้นเกมนะ เวลาเจอพวก carry แบบนี้ใส่เลยยังไงก็แรงเพราะว่า ไม่ได้ว่าอะไรยังไม่มีไอเนี่ย อะไรนะ ไปฮะอย่างวันนี้สู้กับคิกซี่ไป เรียบร้อยฮะคิกซี่แตกแล้วก็ได้อันนี้มาด้วยทูเลนไม่ใช่ทูเลนคิวเลนเออ เมื่อกี้ก็เรียบร้อยนะทุกคน ฆ่าได้สองตัวไปฮะ จังหวะนี้ก็เติมเลือดแล้วก็ไปฮะ เหมือนเพื่อนจะเล่นกันอยู่ตรง Dark Slayer นะ อืม ดูใน map อ่านี้เพื่อนฆ่าเรียบร้อยแล้ว คิกซี่ถอยเพื่อน เดี๋ยวก็โดนคลิปตีตายหรอก เลือดเหลือกระติดหนึ่งยังไปตีคลิปอีก ถ้าตายตีตายนี่หานะ เห็นไหมทุกคนคิกซี่โผล่ใน map นะ เดี๋ยวให้แวน stun นะอืม เออ ผมบอกไว้ก่อนนะไอ้คิกซี่กับแวนนี่มาเล่นคู่กันได้นะเว้ย คือเพื่อนผมเคยลองเล่นแบบนี้เว้ยทุกคน คือเพื่อนผู้ชายที่โรงเรียนอะคือแบบ คนนึงเล่นแวน แวนแวนเวทนะ แล้วก็อีกคนนึงเล่น ไอ้นี่ ไอ้คิกซี่ ให้คิกซี่ยก skill สอง แล้วให้แวน stun skill สองให้แวน ulti คิกซี่ตาย เอ่ออันนั้นคือแวนแบบเกิดเกิดเลยนะ แบบเกิดจัดจัดอ่ะ เข้าใจไหมทุกคนแล้วก็เอามังกรไปฮะ ถ้าใครเห็นเวลาตอนอันนั้นอ่ะ เห็นไหมคิเรน แต่น่าจะตายนะคิกซี่อ่ะ ถอยก่อนเมื่อกี้คิวเลนมา แล้วเหมือนเพื่อนจะไม่ตาม เยสคิวเลนมาว่ะ จะตายไหมเนี่ย น่าจะไม่รอดละถ้าเพื่อนไม่มา ถ้ารอดนี่ฮาจะจัด ขอกำลังสนับสนุนด้วยคิกซี่ช่วยด้วย เพื่อนคิกซี่มันมาแล้ว สุดยอดเพื่อนขอบคุณ ขอบคุณอย่างสูง ไปฮะตอนนี้นะค่าสี่ตัวเองแทบไม่ได้ทำอะไร ก็สี่นาทีแรกอยู่กับแวนอะไอ้คิกซี่ก็อยู่แต่ในป้อมก็เลยไม่ได้ฆ่านะทุกคน สวยเพื่อนทาจิ ทาจิเอา Dark Slayer ไปฮะจังหวะนี้มันก็ดันมาเลนกลางแล้วนะ อืมแล้วก็ต้องเตรียมตัวไปกรัน เข้าใจไหมทุกคน ไปฮะ สวยเพื่อนทาจิเอาล้วงอันนี้ฮะนะ carry ซิวานะแล้วก็เอาตัวเล็กตัวน้อยของทาจิได้ แต่ว่า พวกอ่าอะไรนะ buff ฟ้า buff แดงอ่ะ ไม่ไม่ควรเอาของ ป่านะทุกคน เราต้องขอเขาก่อนนะ ไม่งั้นเขาก็จะพิมพ์ว่าแย่ง buff เรา อย่างนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แหละเออ เรียบร้อยฮะ ทาจิเรียกดักเฟรโยมาเรา ไปฮะ จังหวะนี้ก็รอมันออกมาก่อน เดี๋ยวจะได้ Morning Star ละ แต่ยังไม่ได้นะ อืม ได้ไอ้นั่นอะชิ้นสองของ Morning Star เรียบร้อยฮะ เชล เชลเอาป้อม เทลชอบป้อม เราต้องเอาฮะ ไม่เอาเดี๋ยวโดนด่าว่า carry ไม่เอาป้อม อืม สวยเพื่อนแตกหนึ่ง ไปฮะ โอ้ยโดนป้อมตี น่าจะได้ป้อมนี้นะทุกคน เรียบร้อยแตก ไงได้มาสองป้อมแล้ว อืม ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ เรียบร้อย เล่นจนยอมแพ้อะเออ คิดดูแล้วกัน สุดยอดปะอืม คลิปก็น่าจะมีแค่นี้นะทุกคน ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้า ใจเย็นนะ นี่ก็เป็นไอเทมที่ผมใช้นะ คลิปก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ทุกคน